หกโมงครึ่งค่ะ เราก็อยู่หลังมอศิลปากรนะคะ ไม่เรียกไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหลังมอหรือหน้ามอ แต่ว่า feel อ่ะ มันจะเป็น feel แบบ นี่มันกังสดาลมอขอชัดๆเลย
กะทิล้วนกับข้าวโพด
อันนี้เอาอันนี้ข้าวโพดร้อนนะ
อืม
ได้ไหม
มัน
ล้วนไหม
มันต่อใจ
อันนี้อร่อยกว่าวันที่เราไปกินใช่ไหม
อืมใช่ไหม มันมันเค็มๆ ไม่หวาน อร่อย
ของชิลเลอร์ด้วยจาดินชิลเลอร์
แต่สักประมาณห้าโมงครึ่ง เราจะไปไหว้องค์พระพิฆเนศที่พระราชวังสนามจันทร์ ศิลปากรนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปไปหาของกินแถวแถวองค์พระ แล้วก็ตอนเย็นก็จะไปสวดมนต์ที่องค์พระค่ะ เราเตรียมบทสวดมนต์มาด้วยเอาจริงสายบุญ ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าหน้าตาแบบนี้จะสายบุญจริง เดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ขอนอนพักก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ เมาแดด ขับรถมาก็คือแดดส่องแบบเมาแดดไม่ไหว สวัสดีตอนหกโมงเย็นนะคะ station ต่อไปเราขอไปไหว้องค์พระพิฆเนศอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์ก่อนนะคะ ตอนนี้ fail นะคะ ทุกคนคือไม่ได้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ปิดปรับปรุงเขตพระราชวังสนามจันทร์นะคะ ปิดตั้งแต่กรกฎาคม ปีหกหกค่ะ ก็เลยไม่สามารถให้ไหว้ได้ค่ะ สามารถเข้าไปได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าอาคารต่างๆนะคะ บูรณะอยู่ตอนนี้ ซึ่งจะเข้าไปไหว้องค์พระพิฆเนศได้ก็ต้องผ่านเขตพระราชฐานตรงนี้ เขาก็เลยไม่ให้เข้าซะเลยค่ะทุกคน เปิดอีกทีปีเจ็ดสิบนะคะ <laughs> สำหรับใครที่จะมา ก็มาอีกทีปีเจ็ดสิบนะคะ อย่าเพิ่งมาปีนี้นะจ๊ะ อีกหลายปีอยู่ โอเคค่ะ ทุกคนเราไม่ได้ทำการบ้านมาไง เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีการปิดปรับปรุง ก็เดี๋ยว เราไปกินหาของกินกันแถวองค์พระนะคะ ทุกคน ตอนเย็นจะได้ไปสวดมนต์แถวองค์พระ โอเคค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็คือเป็นบริเวณเขตพระราชวังสนามจันทร์นะคะ ทุกคน ซึ่งเราไม่ได้เข้าไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะ นี่ขวามือของเราก็คือโรงเรียนสาธิตค่ะ ขวามือเป็นโรงเรียนสาธิตนะจ๊ะ นี่บริเวณนี้เป็นโรงเรียนสาธิตทะลุเข้าไปข้างในก็คือศิลปากรนะคะทุกคน
พวกนี้ยังไม่พากันเปิดอยู่ ไปนะเอา
หลัง ม ศิลปากรอะตอนเย็นของกินเยอะมากชอบมากโอ้โหลี จั๊วหัวติ่มซำน่ากินมากต้องหาที่จอดรถ อืม เหมือนหลังมอเรามากเลยอะเหมือนหลังมอขอมากเวอร์ feel เดียวกันเลยโอ้ย้อนวัยย้อนวัยประมาณสิบสองสิบสามปี <laughs> อ่าไฟแดง ตอนนี้เพิ่งจะหกสิบแล้วอีกหนึ่งนาทีถึงจะไฟเขียว
แต่คนเยอะมากเลยมีสองคูหาเลย
ข้างหน้าเราก็คือองค์พระค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์อ่ะอยู่ไม่ไกลเลยจากพระราชวังสนามจันทร์แล้วก็อยู่ไม่ไกลเลยจากมศิลปากรนะคะ ตอนนี้เราจะมาหาของกินแถวแถวองค์พระเพราะฉะนั้นอันดับแรกค่ะหาที่จอดส่วนจะกินร้านไหนก็ เดินหาเอาจริงๆเมื่อกี้อยากกินติ่มซำมากแต่หาที่จอดไม่ได้ ถ้าจะมากินพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ได้เพราะว่ากินที่โรงแรมเนาะ เมื่อกี้ก็ลืมอ่านว่ามันปิดเอ้ยมันเปิดมันปิดตอนไหนอยากกินติ่มซำมากเลยอ่ะ ร้านอาหารเยอะไหม ร้านชาบูก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะหาที่จอดนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะทุกคนหาที่จอดแล้วไปกินข้าว สั่งให้ด้วยนะ เอาอส่วนเอาอส่วน แป้งนิ่ม
วุ้นเส้นหนึ่งนะคะ
โอ้ยร้อนหน้ามากเลย
จานธรรมดาสองนะ เพิ่มอีกหนึ่งเลยเป็นสามตามแล้ว ก็ทะเลหนึ่งลมหนึ่งใช่แล้ว โต๊ะสิบเรียกค่ะ
ร้อนมาก
เรายังไม่เดินไปถึง
ออส่วน ออส่วนเป็นแป้ง แป้งนิ่ม ใส่ซอสสิ มันต้องใส่ซอสด้วยไม่ใช่หรอ
เอาซอสอะไรคะมันก็มีนี่ไง
เอาใส่ทั้งสองซอสนั่นแหละ
นี่ไงมีแบบอันนี้ให้
เออเขาไม่ได้ใส่ซอสมาให้เขาให้เลือกใส่ซอสเองเลยเราใส่ซอสอะไรเอาซอสนี้ก็ได้
จะจะใส่ราดเลยไหมหรือว่า
ราดเลย ใช่ไหม อ้าอย่าเพิ่งใส่เยอะสิเดี๋ยวกินไม่ได้นะ
อันไหนโอ้ยไม่มันรูเบลอเลย เอาชิมดูสิ
มังผัดด้วยค่ะ อร่อยมาก อ๋อส่วนอร่อยมากอืมใส่พริกไทยเยอะมาก อืม ดู อืม อร่อยมากเลย
อันนี้มันเป็นแบบ
ชอบชอบแป้งแบบนี้แหละ ของเรามันเป็นผัดไทยวุ้นเส้นใช่ไหม น่ากินมากเลยปรุงได้เลย แล้วแต่แกจะปรุงเลยเขายังไงก็ได้ปกติเขากินไม่ปรุงไง
เขาใส่แค่อันนี้
เพราะว่าแบบ ใส่แบบอย่างอื่นไม่ค่อยไม่แบบท้องไส้กินลำบาก ใส่น้ำตาลด้วยนะ อ๋อส่วนอร่อยมากจริง ผัดไทยก็อร่อย แทบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ อือหือสภาพหน้าดูดิ ไม่ไหวต้องปิด มัน
ต้นหอมกะทิล้วน
อ๋อ เอากะทิล้วนกับข้าวโพดค่ะ โอ้ร้อนหน้ามากเลย
อันนี้เป็น
หน้าไหนก็ได้ไม่เป็นไรอันหนึ่งอัน
มันคู่กันเนี่ย
โอ้เอาอันเดียวก็พอ คู่กันไม่ไหว
อันนี้เอาอันนี้ข้าวโพดร้อนนะ
อืม
ได้ไหม
มัน
กะทิล้วนไหม
มันต่อใจ
อันนี้อร่อยกว่าวันที่เราไปกินใช่ไหม
อืมใช่ไหม มันมันเค็มเค็ม ไม่หวาน อร่อย เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระสวดมนต์นะคะทุกคนที่องค์พระเราเอาบทสวดมนต์มาด้วยนะคะบอกแล้วมาตั้งใจทำบุญจริงๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีค่ะประตูจะปิดตอน สองทุ่มค่ะ หลวงพ่อหนึ่งพันปีดีตลอดไป อยู่ตรงทางขึ้นเลย ไปเข้าไปไหว้ องค์พระปฐมเจดีย์กัน ต้องแบบขึ้นยากนิดนึง แบบต้องขึ้นแบบเรียบร้อยมากเพราะว่าก้าวขาไม่ได้เลย ปิดประตูพอดีสองทุ่ม แล้วแล้วเราออกยังไงเนี่ย โคสองทุ่มเป๊ะ อ๋อประตูเล็กยังออกได้
เขาไล่ปิดไง
โอเค
เขาไม่ให้คนเข้านะ
วันนี้เป็นวันพระก็เลยยังมี คนบวชชีพราหมณ์เนาะ ร้านแนะนำเลยก็คือผัดไทยหอยทอดนายผอม เป็นร้านแรกๆเลยที่ตั้งอยู่อร่อยมากอร่อยมากเวอร์ผัดไทยกับอส่วนอส่วนอส่วนดีมากแล้วก็ขนมครกเนาะขนมครกอร่อยมาก อืม นี่นี่นี่ร้านอยู่มุมนี้เลยนี่นี่หอยทอดนายผอมอ่ะร้านนี้เลยอร่อยจริงนี่นี่เนี่ยซูมซูมซูมนี่หอยทอดนายผอมอร่อยจริง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นขนมครกอ่ะจะต้องเดินเข้าไปในล็อกอีก ในหอยหอยทอดนายผอมก็คืออยู่แบบแรกๆเลยอร่อยจริง อส่วนกับ อ่าผัดไทยวุ้นเส้นอร่อยผัดไทยก็น่าจะรสชาติเดียวกันหมดอ่ะแล้วแต่คนชอบเส้นไหน
ตลาดนี้มีแต่ของกินนะไม่มีไม่มีพวกเสื้อผ้า
อืม ระหว่าง เนี่ยระหว่างตอนนี้ที่รถติดไฟแดงอยู่ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่ หอยทอดเยอะมากผัดไทยหอยทอดเยอะมากแล้วก็ไอศครีมเยอะมากเหมือนเป็นตลาดที่แบบขายของกินซ้ำๆกันเนาะ คือแบบเป็นดงเลย <laughs> แต่ของกินอร่อยมากข้าวต้มกุ้ยเสียดายมันอิ่มแล้วก็เลยไม่ได้กินเนาะข้าวต้มกุ้ย
นี่คือคาเฟ่
นี่คาเฟ่อะไร ถึงแล้วร้านอะไรนะ <laughs> ที่เราจะมากิน ถิง ถิงร้านถิงถิง เออ อยู่เส้นไปศิลปากร ร้านถิงถิงบิงชูน้ำขิงบัวลอย นี่ เออว่ะทีแรกนึกว่าน้ำชาร้อนมันคือน้ำชาเย็น อร่อยอร่อยไหม จะสู้ไอ้ จับให้เธอ อันนี้เมนูร้อนใช่ปะ
อันนี้เมนูร้อน
เออ
เอ้ยเย็นนะ
ใช่อันนี้เมนูร้อนเออเมนูเย็น
เย็นอันนี้
อันนี้ถึงเมนูร้อนน้ำขิงถึงจะเป็นเมนูร้อนมันถึงจะ Nakorn prathom ของกินเยอะมากชอบอ่ะ Nakorn prathom ตอนกลางคืนของกินเยอะจริง ว้าว ก็ถึงเวลาที่จะกลับไปนอนตอนนี้สามทุ่มตะเวนกินจนแบบ อืม ไม่ไหวแล้วแล้วก็ได้สวดมนต์ที่องค์พระเป็นคาถาชินบัญชรเก้าจบตามความตั้งใจ เฮ้ย
มันไปหาเราซื้อทุเรียนกัน
ทุเรียน <laughs> ทุเรียน แค่กลับไปนอนก่อนค่ำคืนนี้นะคะทุกคน น่าสดมาก แต่เราจะไปกินข้าวกันนะคะ ที่ชั้นแปด อืม คือที่เนี่ย ดีที่ร้านอาหารมันปิดถึงสิบโมงครึ่ง เราตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงกำลังจะครึ่งนะคะ แต่บังเอิญว่าหิวพอเมื่อคืนแบบ ออกไปหมดแล้ว ไป กดไปชั้นแปดเลยจ้า
ดีๆ จากคุณผู้ชมที่ส่งมา เอ่อทาง YouTube Live เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่พี่แป๊ะรายงานข่าวไปเรื่องของคนร้าย
แกงไก่อร่อยดี
ขโมยกางเกงในผู้หญิงอะนะครับ
แกงไก่แบบเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
อันนี้เขาเขาส่งมาให้พี่แป๊ะโดยเฉพาะเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยสวัสดีคุณแป๊ะ
ใช่ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าที่เราไม่รีบเพราะว่าเนื่องจากว่าเราตื่นขึ้นมากินข้าวเช้าแล้วเราก็กลับไปนอนต่อ จากนั้นตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่ Way Coffee ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Way Coffee เลยนะครับ มันอ่านว่าอะไร Way Bar วิถีเหรอ นึกว่า Bar Coffee ทีแรก เข้าทางนี้แล้วก็ เฮ้ยทุกคนคะ คือทริปนครปฐมนี่เป็นทริปแบบสั้นๆจริงๆ คือสั้นมาก จบคลิปเท่านี้แหละค่ะทุกคน <laughs> ไม่มีไปที่ไหนต่อแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ นครปฐมสั้นๆ สั้นๆ สั้นมาก เพราะว่าเป็นทริปทำบุญ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าจะได้ร้าน คาเฟ่ถูกใจสำหรับใครที่จะมา Nakorn prathom นะคะ ร้านนี้แนะนำนะ Way Coffee ร้านดี กาแฟโอเค แล้วกาแฟถูกมาก กาแฟแค่ แบบหกสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทอะ เออ แล้ว toast อร่อยมาก toast แนะนำนะ toast อร่อยจริง อืม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กลับกรุงเทพแล้วครับ